เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าภูมิปัญญาเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปี จะสามารถเอามาใช้ต่อกรกับโรคภัยไข้เจ็บในยุคปัจจุบันของเราได้จริงหรือเปล่า ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะไปสำรวจงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เป็นการหยิบเอาตำรับยาโบราณของไทย มาทดสอบกับไข้หวัดใหญ่ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในไวรัสตัวร้ายที่อยู่คู่กับโลกเรามาอย่างยาวนานครับ ก่อนอื่นเลย เรามาปูพื้นกันก่อนดีกว่าว่าทำไมไข้หวัดใหญ่ถึงยังเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกอยู่ คือถึงแม้ว่าทุกวันนี้การแพทย์เราจะก้าวหน้าไปไกลมากแล้ว แต่เจ้าไข้หวัดใหญ่นี้ก็ยังคงเป็นความท้าทายสำคัญอยู่ดีนะครับทำให้แวดวงวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องพยายามค้นหาวิธีการรักษาแบบใหม่ๆ กันอยู่ตลอดเวลาเลย คำถามก็คือ เอ๊ะ ในเมื่อเราก็มีทางวัคซีน มียาต้านไวรัสแล้ว ทำไมเรายังต้องหาทางเลือกใหม่ๆ ในการรักษาไข้หวัดใหญ่อยู่อีกล่ะ เหตุผลสำคัญที่สุดเลยก็คือ เชื้อไวรัสมันฉลาดครับ มันมีการกลายพันธุ์เปลี่ยนหน้าตาตัวเองไปเรื่อยๆ ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เกิดการดื้อยา หรือทำให้วัคซีนที่เคยใช้ได้ผลมีประสิทธิภาพลดลง นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการมองหาอาวุธใหม่ๆ มาต่อสู้กับมันถึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
และจากความท้าทายนี้นี่เองครับ ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่ม ต้องลองมองย้อนกลับไปที่คลังความรู้เก่าแก่ อย่างภูมิปัญญาโบราณ โดยเฉพาะตำรับยาแผนไทย ที่อาจจะมีคำตอบบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ครับ
ต้องบอกว่าตำรับยาที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยไม่ใช่ของใหม่ที่เพิ่งคิดค้นกันเมื่อวานนะครับ แต่มันเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานานกว่า สองพัน ปีเลยทีเดียว ตั้งแต่การบันทึกเป็นคัมภีร์ที่ชื่อว่าตักศิลาในสมัยโบราณ จนมาถึงวันนี้ที่นักวิทยาศาสตร์นำความรู้นั้นมาตรวจสอบด้วยเครื่องมือและวิธีการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงรากฐานที่ลึกซึ้งของตำรับยานี้เลยครับ ทีนี้มาดูหน้าตาของตำรับดั้งเดิมกันหน่อยครับ ชื่อของเขาคือ ยาครอบไข้ตักศิลา เป็นขนาดที่ เจ็ด ในคัมภีร์เลยนะ ส่วนผสมนี้ซับซ้อนมากครับ มีสมุนไพรถึง สิบสี่ ชนิด อย่างพวกแก่นจันทร์ที่ช่วยลดไข้ หรือกฤษณาที่ช่วยบำรุงร่างกาย เรียกว่าเป็นตำรับยาที่เอาไว้ใช้สำหรับจัดการกับไข้ที่อาการรุนแรง โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดโรคระบาดหนักๆเลยล่ะครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ ในการพัฒนายาแผนปัจจุบันที่ชื่อว่าเคอร่าเนี่ย เขาได้มีการปรับปรุงตำรับยาโบราณนี้ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น โดยการแทนที่สมุนไพรบางตัวที่ทั้งหายาก และราคาแพงมากอย่างกฤษณา ด้วยการเพิ่มปริมาณของบอระเพ็ดเข้าไป ซึ่งมีสรรพคุณด้านการลดไข้และต้านการอักเสบที่ใกล้เคียงกัน จากนั้นก็นำทั้งหมดมาสกัดแล้วบรรจุในรูปแบบแคปซูล เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานและควบคุมมาตรฐานได้นั่นเองครับ เอาล่ะครับ มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าตื่นเต้นที่สุดแล้ว นั่นก็คือการนำเอาตำรับยาแผนโบราณนี้เข้ามาพิสูจน์ในห้องแลบด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อยืนยันกันให้เห็นจะๆไปเลยว่าสรรพคุณที่ว่ากันมาน่ะ มันเป็นจริงแค่ไหน
คำถามคือ แล้วเขาทำกันยังไงล่ะ การจะเอาความรู้จากตำราโบราณมาพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย ซึ่งคำถามนี้นี่แหละครับ ที่จะนำเราไปสู่กระบวนการวิจัยที่น่าสนใจมากๆ เป็นการเปลี่ยนผ่านจากการอ้างอิงตามคัมภีร์ ไปสู่การทดสอบในห้องแลบที่วัดผลได้เป็นรูปธรรมจริง ๆ ครับ จริง ๆ ขั้นตอนการทดลองก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ คือ เริ่มจากเตรียมเซลล์ที่แข็งแรงเอาไว้ในจานเพาะเชื้อก่อน จากนั้นก็ใส่สารสกัดเคอร่าเข้าไป บ่มกับเซลล์ไว้ พอได้ที่แล้วก็ใส่เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ เอช วัน เอ็น วัน ตามลงไป แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สาม วัน เพื่อเราดูผล เป็นกระบวนการง่าย ๆ ที่จะบอกเราได้ว่า ยาตัวนี้มันทำงานได้จริงไหมในระดับเซลล์นะครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูกันว่า ผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ได้นั้น มันเป็นอย่างไร บอกใบ้อะไรกับเราบ้าง เรามาดูกันเลยครับ ก่อนจะไปดูตัวเลขผลลัพธ์กันเนี่ย เราต้องรู้จักศัพท์เทคนิคคำหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือคำว่า ไอ ซี ห้าสิบ พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ มันเป็นค่าที่บอกว่า ต้องใช้ยาเข้มข้นเท่าไหร่ ถึงจะหยุดการทำงานของไวรัสได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือครึ่งหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นจำง่ายๆเลยครับ ค่ายิ่งน้อย ก็แปลว่ายาตัวนั้นยิ่งเจ๋งครับ และผลที่ได้ก็คือ งานวิจัยชิ้นนี้พบว่าค่า ไอ ซี ห้าสิบ ของสารสกัดเคียวราในการยับยั้งเชื้อ เอช วัน เอ็น วัน เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรครับ ซึ่งตัวเลขนี้ก็คือตัวที่บ่งบอกถึงประสิทธิภาพของมัน และก็ถือว่าเป็นค่าที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับการวิจัยในขั้นต้นครับ โอเค รู้จักตัวชี้วัดด้านประสิทธิภาพไปแล้ว ทีนี้เรามาดูด้านความปลอดภัยกันบ้างครับ นั่นก็คือค่า ซี ซี ห้าสิบ ค่านี้จะบอกเราว่าต้องใช้ยาเข้มข้นแค่ไหน มันถึงจะเริ่มเป็นพิษต่อเซลล์ปกติของเราถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเปรียบ ไอ ซี ห้าสิบ เป็นพลังโจมตีไวรัส ซี ซี ห้าสิบ ก็เหมือนกับเกราะป้องกันเซลล์ของเราเองครับ ซึ่งสำหรับค่านี้ยิ่งสูงยิ่งดีครับ และผลการทดลองก็ออกมาว่าค่า ซี ซี ห้าสิบ ของเคลคราอยู่ที่ สามร้อยสิบห้าจุดสี่ ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรครับ ซึ่งนี่ก็คือตัวเลขที่บอกว่ายาจะเริ่มเป็นพิษต่อเซลล์ที่ความเข้มข้นระดับนี้ ทีนี้หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ พอเราเอาตัวเลข สอง ตัวนี้มาเทียบกัน จะเห็นเลยว่าความเข้มข้นที่มันออกฤทธิ์ยับยั้งไวรัสได้ ไอ ซี ห้าสิบ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย มันยังต่ำกว่าความเข้มข้นที่เริ่มจะเป็นพิษกับเซลล์ของเรา ซี ซี ห้าสิบ เท่ากับ สามร้อยสิบห้าจุดสี่ นะครับ นี่คือสัญญาณที่ดีมากๆในการวิจัยยาเลย มันแปลว่ายาสามารถเข้าไปจัดการกับไวรัสได้ โดยที่ยังไม่ทันได้ทำลายเซลล์ดีๆของเรานั่นเองครับ คำถามต่อมาคือ แล้วมันทำงานยังไงกันแน่
ในงานวิจัยเขาก็ให้ข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจไว้นะคะว่าสารสกัดเคราเนี่ยน่าจะเข้าไปขัดขวางการทำงานของเอนไซม์ชนิดหนึ่งของไวรัสที่ชื่อว่า Neuraminidase ซึ่งเป็นเหมือนกับเครื่องมือชิ้นสำคัญของมันเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ ไอ้เจ้าเอนไซม์ Neuraminidase เนี่ย มันเหมือนเป็นกุญแจผีที่ไวรัสใช้สะเดาะกลอน เพื่อหนีออกมาจากเซลล์ที่มันเข้าไปยึดครองและแบ่งตัว พอหนีออกมาได้ มันก็จะไปบุกเซลล์อื่นๆต่อไป สิ่งที่สารสกัดคาลคิล่าทำก็คือการเข้าไปให้กุญแจดอกนี้มันใช้การไม่ได้ หรือเหมือนกับไปหักกุญแจคาไว้ในรูกุญแจเลยครับ พอเป็นแบบนี้ไวรัสก็เลยถูกขังอยู่ในเซลล์เดิม แพร่กระจายต่อไปไม่ได้นั่นเอง พอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะตีความผลลัพธ์เหล่านี้ในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นอย่างไร แล้วมันมีความหมายกับพวกเราในวันนี้อย่างไรบ้าง สรุปง่ายๆเลยก็คือ งานวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่าตำรับยาสมุนไพรเคอร่าเนี่ยมีศักยภาพที่ดีเลยนะครับ ในการยับยั้งไวรัสไข้หวัดใหญ่ในระดับเซลล์ แถมยังดูค่อนข้างปลอดภัยด้วย แต่ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ ต้องย้ำเลยว่านี่เป็นเพียงการศึกษาเบื้องต้นในห้องทดลองเท่านั้น ยังไม่ได้เป็นการทดลองในคนจริง ๆ เพราะฉะนั้นยังต้องมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมอีกเยอะมากครับ ก่อนที่จะนำไปสู่การใช้งานจริงได้ สุดท้ายนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า บางทีคำตอบของความท้าทายทางการแพทย์ในยุคใหม่ ๆ แบบนี้ อาจจะซ่อนอยู่ในภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อน ที่รอคอยให้เราไปค้นพบก็เป็นได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ